หมอวรงค์ซัดธนาธรโพสต์ประชาชนตกหลุมพรางสร้างฝันร้ายให้กลัว หลังเจอคนคอนไล่ลั่นคุณอย่าท้าทายศรัทธาประชาชน จากกรณีวันที่ 11 พฤศจิกายนที่ผ่านมา มีการแชร์คลิปเหตุการณ์ที่ชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชจำนวนหนึ่งล้อมรถยนต์ที่เชื่อว่ามีนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้านั่งอยู่ภายใน ต่อมานายธนาธรได้โพสต์ข้อความว่าอำนาจแห่งฝันร้าย ธนาธรล้มเจ้า อย่าไปเลือกมัน ไสหัวไปอยู่ที่อื่นไป ไอ้พวกหนักแผ่นดิน พวกสร้างความปั่นป่วนวุ่นวาย ไอ้คนเนรคุณแผ่นดิน คนที่ชูป้ายไล่ล่าผมและคณะก้าวหน้าในตอนนี้ ลองถามตัวเองให้ดีว่าคุณกำลังตกหลุมพรางเดิมๆอยู่หรือไม่ หลุมพรางที่ว่านั้นคืออะไร ก็คือการสร้างฝันร้ายขึ้นมา ให้พวกเรากลัว และไม่กล้าลืมตาตื่นขึ้นมามองหาอนาคตและความเป็นไปได้ใหม่ๆ เรารู้ดีอยู่เต็มอกว่าผู้บริหารท้องถิ่นจำนวนไม่น้อย มีพฤติกรรมกินหัวคิว เอื้อประโยชน์พวกพ้อง เรารู้ดีอยู่เต็มอกว่าการเมืองท้องถิ่นคือการเมืองมาเฟีย การเมืองบ้านใหญ่ การเมืองเรื่องการกอบโกยผลประโยชน์โดยไม่สนใจประชาชนเลยว่าจะเป็นตายร้ายดีอย่างไร เด็กจำนวนมากยังต้องฝากชีวิตไว้กับอาหารกลางวันที่ไม่มีคุณภาพของโรงเรียนไปแบบนี้อีกนานแค่ไหน เมื่อไหร่เราจะมีทางเท้าดีๆ ถนนไม่พัง เมื่อไหร่เราจะมีระบบขนส่งสาธารณะที่ดีพอ เมื่อไหร่ท้องถิ่นเราจะมีงานที่มีคุณภาพ เมื่อไหร่เราจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แต่เรากลับยอมจมปลักอยู่กับความชั่วร้ายเหล่านี้ เพราะพวกเขาหลอกให้เราเชื่อว่าอนาคตข้างหน้าเป็นเรื่องน่ากลัว คนที่จะเข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลงต้องเป็นพวกล้มเจ้า พลิกฟ้าคว่ำแผ่นดิน ในเมื่อไม่กล้าเปลี่ยน ก็เท่ากับเราต้องจำยอมอยู่กับความชั่วร้ายเดิมๆ แล้วคุณลองคิดดูดีๆว่าใครยังได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้อยู่ และเขาคือคนเดียวกับคนที่สร้างฝันร้ายมาหลอกหลอนพวกคุณหรือไม่ สิ่งที่เป็นภัยต่อพวกเรามากที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่เราจะเจอเมื่อลืมตาตื่นขึ้นมา แต่คือฝันร้ายที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกหลอนเราไม่จบไม่สิ้น ต่อมานายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานกลุ่มไทยภักดี ได้โพสต์ข้อความถึงประเด็นดังกล่าวที่นายธนาธรโพสต์ โดยระบุเอาไว้ว่า #อำนาจแห่งศรัทธา ปรากฏการณ์ที่ประชาชนหลายๆจังหวัดและล่าสุดที่เมืองคอนรวมตัวกันอย่างธรรมชาติที่ออกมาขับไล่คุณธนาธรด้วยข้อความล้มเจ้าหนักแผ่นดิน เนรคุณแผ่นดิน แต่คุณธนาธรไปตีความว่าประชาชนตกหลุมพรางสร้างฝันร้ายให้กลัว ผมคิดว่าคุณธนาธรกำลังตีโจทย์ผิด คุณรู้จักคำว่าศรัทธาหรือไม่ คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังท้าทายต่อศรัทธาของประชาชน เพราะเขาก็บอกคุณชัดเจนไม่ใช่หรือว่า คุณอยากจะทำอะไร อยากจะพัฒนาอะไรก็ทำ แต่อย่ามาจาบจ้วงสถาบัน แค่นี้ถ้าคุณยังตีโจทย์ผิด ไม่เข้าใจก็ช่วยไม่ได้จริงๆครับ ขอย้ำนะครับว่าอย่ามาท้าทายกับศรัทธาของประชาชน แฮชแท็กอย่าท้าทายศรัทธาของประชาชน แฮชแท็กปฏิรูปเท่ากับบั่นทอน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย